สวัสดีครับผม ผมศรีศักดิ์สุวรรณธรรมาครับ แล้วก็ช่อง YouTube ลูกชาวนานักล่าฝันนะครับเอาวันนี้เอาข่าวนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการเปิดสอบในหน่วยงานราชการนะฮะอยู่ ในส่วนกลางนะ เป็นหน่วยงานของกรมการจัดหางานนะครับเขารับสมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราว นะฮะผมเห็นเขารับเยอะรับสองร้อยกว่าคนเลยนะผมก็เลยลองเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเผื่อบางคนที่แบบว่ากำลังหางานอยู่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะรับสมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะทุกคนนะ ไม่ใช่พนักงานราชการ ไม่ใช่ข้าราชการเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็คือว่าอาจจะมีการกำหนดระยะเวลาในการจ้างเช่นจ้างหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันเคยมีที่แบบว่าลูกจ้างชั่วคราวนี่แหละนะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังแบบตรงๆนะฮะไม่ไม่ได้อวยหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับมันมีแบบว่าลูกจ้างชั่วคราวรับสมัครปุ๊บนะสัญญาจ้างหนึ่งปีสัญญาจ้างหกเดือนพอหมดสัญญาปุ๊บก็คือไม่ไม่ได้มีการจ้างต่อ นะครับแบบนี้ก็มีและ ในบางหน่วยงานที่มีการจัดสรรงบประมาณมาเพื่อสำหรับจ้างนะก็อาจจะมีการต่อสัญญากันได้อีกนะครับอาจจะต่อเป็นอีกหนึ่งปีแล้วแต่ภารกิจงานที่มันมีความจำเป็นหรือเปล่าอันนี้คือเขาจะพิจารณาจัดสรรงบเป็นเป็นปีๆไปนะครับเพราะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าอาจจะหมดสัญญาแล้วอาจจะมีการจ้างต่อหรืออาจจะไม่มีการจ้างต่อ นะครับเป็นไปได้ทั้งสองทางโอเคนะเอาอย่างนี้ผมอย่างที่บอกครับ งานงานนี้เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการจะหางานนะต้องการที่จะแบบอารมณ์แบบเออ อะไรก็ได้ขอทำไว้ก่อนขอให้มีงานทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นเห็นมันน่าสนใจ ทำงานส่วนกลางนะตำแหน่งนักวิชาการแรงงานเนี่ยเขารับป.ตรีทุกสาขานะครับเงินเดือนเนี่ยรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดนะไม่มีการปรับเงินเดือน นะครับไม่ไม่มีการปรับเงินเดือนคุณจะต้องรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอด นะระยะเวลาการจ้างนะเขาเขาจะรับ รับสมัครช่วงนี่แหละกุมภามีนานี่แหละนะจะเป็นกระบวนการในการ คัดเลือกในช่วงนี้แล้วเขาจะจ้างเมษาถึงกันยาถ้านับตามรอบก็คือหกเดือน นะหกเดือนนะครับผมอย่างที่บอกฮะหมดสัญญาแล้วอาจจะมีการจ้างต่อหรือไม่จ้างต่อก็แล้วแต่หน่วยงานเขา นะครับผมเลยบอกว่างานงานเนี้ยนะเหมาะเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการที่จะทำงานณตอนนี้อารมณ์แบบเออ อย่างน้อยก็มีงานทำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานนะอันนี้ก็จะเป็นวุฒิที่ต่ำกว่าป.ตรีนะเป็นวุฒิปวส นะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มีค่าครองชีพ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท นะครับก็สัญญาจ้างเท่ากันเลยแล้วก็จะเป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี นะครับสิบสี่อัตราก็คือเงินเดือนเท่านี้ นะอันนี้จะเป็นตำแหน่งที่เขาเปิดรับนะหลักๆนะที่น่าสนใจนะอันนี้ผมมองหลักๆนะก็คือ วุฒิป.ตรีนะครับป.ตรีทุกสาขา นะครับ เอ่ออะไรอีกอ่ะอันนี้เราไปอ่านเองได้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับการรับสมัครสอบนะ นะครับเขียนใบสมัครในในลิงก์ที่ผมจะแนบให้เนี่ยจะมีใบสมัครแนบไว้ให้นะครับใครที่สนใจก็ โหลดไปแล้วก็ไปปริ้นแล้วก็ไปกรอกใบสมัครแล้วก็เตรียมเอกสารตามที่เขากำหนดนะครับเอาไปยื่นด้วยตนเองนะ ไปสมัครด้วยตนเองรายละเอียดตามนี้ นะครับไปที่ กระทรวงแรงงาน นะครับอยู่ชั้นแปด รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวพวกเราไปดูต่อเองนะครับสมัครวันที่เจ็ดถึงสิบนะฮะ เจ็ด แปด เก้า สิบนะเจ็ด แปด เก้า สิบนะสมัครสี่วัน นะครับ เจ็ดถึงสิบกุมภา นะสมัครฟรีนะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมแล้วก็หน่วยงานเนี้ยเขารับสมัครเอ่อ รับสมัคร เจ็ดถึงสิบใช่ไหมก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์นะผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็กำหนดว่าจะไปสอบกันวันไหนอะไรเงี้ยวันที่ยี่สิบ นะครับภายในวันที่ยี่สิบ โดยที่อันนี้รายละเอียดข้อหกอันนี้เป็นเอกสารที่เราจะต้องแนบไปเองนะ ไปดูต่อนะครับผมไม่อ่านให้ฟังนะเพราะว่ามันเยอะ วิธีการคัดเลือกนะเขาใช้วิธีการสัมภาษณ์นะสอบสัมภาษณ์อย่างเดียวเลยไม่มีการสอบข้อเขียนนะครับ จะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะกรรมการอาจจะหนึ่งคนสองคนสามคนก็แล้วแต่เขาจะจัดละ นะครับ แล้วก็จะมีการตัดคะแนนที่สมมุติว่าคะแนนผ่านคะแนนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเอ่อใครคุณจะต้องได้คะแนนหกสิบคะแนนขึ้นไปนะครับถึงจะติดบัญชีกับเขา นะครับแล้วก็เรียงลำดับตามคะแนนมากไปหาน้อยบัญชีขึ้นไว้หนึ่งปีนะทุกคนนะ อันนี้ย้ำอีกรอบนึงนะเหมาะสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ นะครับคนที่หางานหรือคนที่อยากจะเริ่มเข้ามาในระบบราชการอาจจะแบบยังว่างงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณลองไปดู นะไม่ดราม่านะว่างานไม่มั่นคงนู่นนั่นหรืออะไรเงี้ยผมบอกไม่ได้นะครับผมบอกไม่ได้ว่ามั่นคงหรือไม่มั่นคงแต่ผมบอกได้สองทางคือ อ่า อะไรอะ หมดสัญญาแล้วอาจจะมีการจ้างต่อนะครับหรือหมดสัญญาแล้วอาจจะหมดไปเลยอะไรเงี้ย นะครับหรืออาจจะ สมัครเปิดรับสมัครใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะมันเป็นไปได้หลายแบบนะครับมันเป็นเป็นไปได้หลายแบบในเรื่องของการ ในเรื่องของการที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวอะไรเงี้ยนะครับอย่างผมก็เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวมาก่อนนะก่อนที่จะจะได้มาบรรจุราชการนะผมก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ตั้งสองปีกว่านู่น นะฮะก็มีการต่อสัญญาตลอดนะ ก็มีการต่อสัญญาเป็นสัญญาปีต่อปีนะครับเขาเรียกว่าตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นจ้างเหมาบริการนะครับคล้ายๆจ้างคนไปช่วยทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันกับลูกจ้างชั่วคราวนี่แหละ นะฮะฝากไว้เพื่อพิจารณานะครับว่าเผื่อน่าสนใจแชร์ให้เพื่อนให้ญาติอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนที่กำลังหางานอยู่นะครับไปแล้วสวัสดีครับผม